โดนอีกแล้วครับผม โดนแล้วครับ เหมือนจะใหญ่นะครับ เหมือนจะมีไซส์ โอ้โห มาอีกแต้มนะครับสำหรับกระสูบจุด ผมคิดว่ากล้องคงไม่เห็นนะครับ มันสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาตกปลาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่า ตอนนี้ก็กำลังเข้าหมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมายกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาตกกระสูบแล้วนะครับ ไปดูกันว่าจะมีตัวไหม เมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะครับ เป็นกระสูบเล็กเนาะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เป็นกระสูบจุด เมื่อกี้ก็ ไม่ได้ถ่าย ลองตีดูไม้สองไม้นะครับ ก็ปล่อยไปครับ เดี๋ยวเรามาตามหากันดู ว่าจะมีอีกไหม เรียบร้อยครับ ติดสวะ โดนอีกแล้วครับผม โดนแล้วครับ เหมือนจะใหญ่นะครับ เหมือนจะมีไซส์ โอ้โห มาแล้วครับผม ตัวนี้มีไซส์นิดนึงนะครับ โอเค มาอีกแต้มนะครับ สำหรับกระสูบจุด ตอนปลดก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับ ปลามันจะดิ้น อ่า สำหรับแต้มนี้ก็ ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูกันว่ามันจะมีฝูงหรือเปล่านะครับ มาอีกแล้วครับทุกคน อ่า มาอีกแต้มแล้วครับ อื้อหือ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ น่าจะเท่าๆกับตัวแรกประมาณนะครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็จะขอปล่อยนะครับ ไป โดนอีกแล้วครับทุกคน ไซส์ก็พอประมาณนะครับ ตัวนี้ <sighs> ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วครับ โดนเข้าเต็มสามเงี้ยงเลยครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวก็ คงต้องปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นกระสูบขีดนะครับ ปลายมันจะเป็นขีด กระสูบเยอะครับตรงนี้ อ่า หลุดแล้วครับ ตัวนี้ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ วันนี้ก็สนุกครับผม ได้ปลาประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ก็ไม่ได้เก็บไปสักตัวนะครับ เพราะว่าที่แรกคิดว่า ได้แล้วจะไม่ได้อีกนะครับ ก็เลย เอ่อ ไม่ได้เก็บไว้ ก็ถือซะว่ามาเอาความสนุกนะครับ ไม่ได้มา หาปลาเพื่อไปประกอบอาหารครับ เดี๋ยวยังไงจะลองตกต่อดูสักพักนะครับ มาดูกันว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า ครับผมไปตามชมกันเลยครับ เราลองกลับไปลงน้ำดูครับ เผื่อ อยู่ในน้ำแล้วจะหมานนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า โดนอีกแล้วครับทุกคน แล้วครับว่าลงน้ำมันหมาน บอกแล้วครับว่าลงน้ำมันหมาน โอ้โหสู้สู้สู้ ก็กระสูบจุดนะครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองเดี๋ยวให้มันเล่นจนหมดแรงก่อนนะครับ นั่นแหละครับต้องกอเร็วๆนิดนึง ลงน้ำปุ๊บเรียบร้อยครับมีตัว ก็ระวังมือนะครับ ไป เจอกันใหม่ครับ อ่ะ เราก็หาตัวต่อครับ ขอแก้ฟู่แป๊บนึงครับผม ใช่หรือเปล่า โอ้โห รอบนี้เป็นสวะนะครับ เอาละครับทุกคน วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยง ผมคงต้องไปหาข้าวหาอะไรกินแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้ามาดูกันอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ปลาเล็กเยอะมาก เดี๋ยวไม้นี้คงต้องหาเวลามาซ้ำแน่นอนครับ กระสูบเยอะ ปลาเล็กก็เยอะครับ ไม้นี้ ผมคิดว่ากล้องคงไม่เห็นนะครับ มัน